หนึ่งเม็ด ทีนี้จะพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแล้วนะคะ ทีเนี้ย ตัวนี้จะเป็นตัวไอกลูตาไทโอน ตัวนี้จะเป็นตัวที่ top แล้วก็ดีมากเกี่ยวกับเรื่องผิว อย่างแรกเราก็ดูก่อนว่ามีอย.ไหม แล้วก็เลขที่ผลิต แล้วก็ส่วนประกอบนะคะ อันนี้ต้องลองสั่งแล้วก็ลองดูเองแล้วกัน แล้วก็ ทานง่ายค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ทานตัวนี้ให้ทานเป็นก่อนนอน หนึ่งถึงสอง เม็ดจะเห็นผล แต่ว่าแนะนำว่าควรทานต่อเนื่องสองเดือน เพราะว่าตัวนี้จะมีอย.แล้วก็ปลอดภัย เห็นผลค่อนข้างช้าหน่อย แต่ว่าเห็นผลในระยะยาวเมื่ออยู่ทานก็จะกลับมาดำคล้ำ ถ้าเป็นคนที่ผิวดำโดยกำเนิด เป็นคนที่ตากแดดเลี่ยงแดดไม่ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีริ้วรอยเล็กๆ เหี่ยวย่น หรือว่ามีตีนกา หรือว่าผิวแห้งคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่าให้ทานตัวนี้ไปดีกว่า แล้วก็ทานพร้อมกับตัวตัว ไอ ดี Slender หรือว่า เอ้ย ตัวไอคานาทีนพัทหรือตัวปาซีนี่ก็ได้ เพราะว่าทานคนละเวลากันนะคะ เพราะบางคนจะลดน้ำหนักอย่างเดียวแต่ไม่ดูแลหน้าตาหรือไม่ดูริ้วรอย ไม่ดูไม่ดูผิวพรรณเลยก็ไม่ได้นะคะ แนะนำว่าทานตัวทานตัวนี้คู่กันไปด้วยจะดีมาก แล้วก็ทานง่าย ในตัวนี้ก็เป็นเม็ดสีขาวเหมือนกัน แล้วด้านหน้าฟลอยก็จะมีเขียนเหมือนกันว่าไอกลูตาไทโอนนะคะ ด้านหลังก็จะมีเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เป็นเม็ดสีขาว อันนี้ทานก่อนนอนจะดีกว่า แล้วก็ให้ทานต่อเนื่องสองเดือน แล้วก็ไม่มีสารก่อมะเร็ง แล้วก็ไม่มีสารตกค้างด้วย แล้วก็อย่างเนี้ย ให้ดู เนี่ยค่ะ เราเห็นรูปไหมเอ่ย ค่อน ค่อนข้างจะจะเกิดในยุคของของข้าวนอกนาพอดี ถ้าใครเกิดยุคพอดีกับเบนก็จะรู้นะคะ ฉันเป็นข้าวนอกนา เกิดมาจากความไม่ตั้งใจ มีชีวิตอยู่ไปเท่านั้น จะโดนด่าว่าอีดำตับเป็ดอีข้าวนอกนาบ่อยมาก สังเกตได้เลยนะคะ จะดำที่สุด ก็โอเคนะ มันมีเยอะมากแต่ก็ไม่ไม่รู้จะให้ดูยังไง เนี่ยค่ะ แล้วก็แนะนำว่าคนที่อ้วนมากหรือว่าผิวคล้ำ เป็นฝ้ากระอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าท้อใจเนอะ ก็คือค่อยๆสู้ไปแล้วกัน แล้วก็ค่อยๆทานนะคะ แล้วก็ เราก็มาไกลเหมือนกันเนาะ อย่างน้อยเราขาวก็ขาวทั้งตัวค่ะ อ่ะ เราก็หุ่นดีด้วย โอเคจบปะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ ของผลิตภัณฑ์ไอซ์เลนเดอร์นะคะ ก็ยังไงก็ทดลองทานได้เนาะ มีปัญหาอะไรก็โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก เบนซ์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เบนซี่ยี่สิบสาม บี อี เอ็น แซด แซด อี วาย ยี่สิบสาม นะคะ ไลน์ เบนซี่ยี่สิบสาม แอดมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ